ทำสมาธิกับพลังที่จะยอมรับปรับตัว พลังที่จะยอมรับปรับตัว คือศักยภาพภายใน ที่จะปรับตัว รับการเปลี่ยนแปลง และสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ได้อย่างเบาสบาย นั่งในท่าที่สบาย พักสายตา และผ่อนคลายลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ และปล่อยลมหายใจออกไปยาวๆ จินตนาการ ว่าฉันเป็นเหมือนกับหยดน้ำเล็กๆ หยดน้ำที่ใสกระจ่าง และฉันพร้อมแล้ว ที่จะหยาดหยดลงมาจากท้องฟ้า กลายเป็นสายฝน ที่จะประพรมพื้นโลก และวัตถุธาตุธรรมชาติ ขณะที่ฉันหยดลงมาจากฟากฟ้า ฉันไหลรวม เข้าไปกับสายน้ำเล็กๆ เป็นลำธารสายน้อยๆ ที่ฉันอยู่รวมกันกับหยาดหยดเล็กๆอื่นๆ หยดน้ำน้อยๆของฉัน อยู่ท่ามกลางหยาดหยดอีกมากมาย และเป็นเวลาชั่วขณะหนึ่ง ขอให้ฉันได้โฟกัส อยู่กับตัวฉันเอง โฟกัสกับหยดน้ำน้อยๆ ที่กำลังเริ่มต้นการเดินทาง ไปตามสายน้ำนั้น ฉันไหลไป และรับรู้ ขณะที่ไหลผ่าน ก้อนหินน้อยใหญ่ ฉันไหล ผ่านก้อนหินก้อนเล็กๆ และแม้ว่าเบื้องหน้า จะมีหินขนาดใหญ่ แต่ฉัน ก็ยังคงหาเส้นทาง ของตัวฉันเอง ที่จะไหลอ้อม ผ่านก้อนหินก้อนใหญ่เหล่านั้น ฉัน ไหลผ่านไปอย่างนิ่มนวลอ่อนโยน แม้เมื่อเจอสิ่งกีดขวาง ที่อาจจะทำให้ฉัน เดินทางได้ช้าลง แต่ฉัน ก็ยังคงรักษาจุดมุ่งหมายของการเดินทาง แม้จะช้า แต่ไม่หยุดการเดินทางนั้น ฉันเฝ้าแต่ ไหลรินต่อไป ในกระแสลำธารนั้น เพราะว่าฉัน ทรงพลัง ฉันมีพลัง ที่จะยอมรับ ปรับเปลี่ยน ฉันเต็มใจ ที่จะปล่อยวางจากกรงขังของความเชื่อ อคติ และการครอบครองชั่วคราวที่มีขีดจำกัด ฉันมีอิสระที่จะโบยบินสูงขึ้นไป ฉัน มีทัศนคติ ที่จะเรียนรู้ เพราะชีวิตนั้น ล้ำค่า และมีสิ่งต่างๆมากมายอย่างยิ่ง ที่จะหยิบยื่นให้กับฉัน ฉันยืดหยุ่น และเปิดใจให้กับทุกคน และทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ขอให้ฉันได้ตอกย้ำยืนยันกับตนเอง ฉันมีพลังที่จะยอมรับ เหมือนกับมหาสมุทรที่ต้อนรับแม่น้ำทุกสาย ฉันเองก็เช่นเดียวกัน ฉันเปิดหัวใจของฉันให้กับทุกผู้คน เพราะฉันรู้ว่าทุกคนมีบางสิ่งพิเศษ และฉันต้องการที่จะโอบกอดสิ่งที่พิเศษสุดทั้งหมดนั้น ฉันมีพลังที่จะยอมรับ